สวัสดีค่ะ ฮัลโหล พบกับมะนาวอีกแล้วนะคะ โอเค วันนี้ใช้โทรศัพท์อีกแล้วนะ กล้องไม่อยู่นะคะ คุณปู่ลืมเอามานะคะ วันนี้มะนาวก็จะมาทำเป็นคลิปนะคะ ทำคำท้าสกุชชี่อีกแล้วนะคะ นะคะ คือคำท้าสกุชชี่แท้ไม่แท้นะคะ คือมันก็จะเป็นถุงสกุชชี่มะนาวนะ ก็จะมีเป็นสกุชชี่ใหม่ด้วยนะคะ คือยังไม่ได้เอาไปรีวิวเนาะ อาจจะเห็นในคลิปนี้ก่อนก็ได้นะคะ เสียงดังมาก นี่คือพัดลมนะย่านหลัง ก็อันนั้นจะเป็นน้องแก้มนะคะ มะนาวมานั่งรีวิวคนเดียวเนาะ
ต้องถูห้องนอนจัดของล้างจานทำอย่างนี้ทุกวันไม่เคย
แสงตรงนี้อาจจะ โอเคนะ
พักผ่อนบ้างนะ
ตรงนี้ก็มีแสง
รู้ว่าเธอเหนื่อยล้า
เออ นะคะ ก็จะเป็นคำท้าตามที่มะนาวบอกเลยนะ ก็นะ มาคำท้าที่หนึ่งเลยค่ะ สกุชชี่ที่ชอบนะคะ
สักนิดก่อนนอนคืนนี้
น่าใส่เป็นกล่องแบบนี้ไว้เลยนะ
ขอแค่หนึ่งนาที ในยี่สิบสี่ชั่วโมง ขอแค่หลับตา
โอเค เดี๋ยวเปิดไว้เลย เพราะว่ามันต้องใช้ทุกอัน
แล้วคิดถึงกันสักนาที
อยู่นี่ อยู่นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว
เวลาที่เธอไม่ใช้
ออน ใส่กล่องไว้นะคะ
ขอให้ฉันได้ไหม
นี่เลย กูได้ทำมา
แค่หนึ่งนาทีก็ดีมากพอแล้วสำหรับฉันไม่ขอเวลาจากเธอมากเกิน
อืม มีกลิ่นหอมมากเลยนะ คือเก็บกล่องก็หอมมีแท็กด้วยนะ
ไม่หวังความรักจากเธอทั้งใจอยากจะขอไว้เพียงความคิดถึง
ต่อไปนะคะ เป็นสกุชชี่ที่เป็นวงรี ก็จะอยู่ในถุงนี้นะคะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึง
กับภาระวุ่นวายทั้งวันจะเป็นไปได้ไหมถ้าฉัน
ถ้าไม่มีนะคะ ให้เอาสกุชชี่นะคะคาบปากไว้ค่ะ เอา อย่างนี้นะคะ ยี่สิบวิค่ะ อาจจะไม่โหดร้าย
นาที ในยี่สิบสี่ชั่วโม
เป็นเอกดอกนะคะ
ง ขอแค่หลับตาลง
ที่จะได้ ต่อไปนะคะ เป็นสกุชี่ที่เป็นแผ่น
แล้วคิดถึงกันสักนาที
แผ่นหรือก็จะมีแต่อันนี้อันเดียว
เวลาที่เธอไม่ใช่
เป็นขนมปังนะคะหน้า
ขอให้ฉันได้ไหมคนดี
ชินโนโม
แค่หนึ่งนาที
มันใส่ได้สองอันก็เลยเก็บไว้ใส่เลย
ก็ดีมากพอแล้ว
ก็เป็นคน
สำหรับฉัน
อันนี้ไม่ใช่ถุงสโลนะ คือมันสโลแบบนี้อยู่แล้ว แล้วบอบบางมากนะคะ เป็นสกุชชี่เป็นแผ่น
นอน
สามแล้วนะคะ
นอนไหนยังไงนอนนอนนอน
สามโอเค เดี๋ยวเราจะออกมาเลยนะสกุต่อไปนะคะ เป็นสกุชชี่ที่สกุชชี่ที่เล็กที่สุดนะคะ เล็กที่สุดของมะนาวก็จะต้อง
ยายเบิ้งยาย
เป็นเออเป็นอัน
นั่น
อันนี้เล็กที่สุดเลยนะคะ ห้ามเอาซ้ำนะ ไปเบาๆนะคะ โอ้ยมันมีต้องเร็วหน่อย ต่อไปนะคะสกุชี่ที่ ชอบมาก เอ้ยไม่ใช่สกุชี่ที่สโลว์ที่สุดนะคะ ก็จะเป็นแบลลี่แบลลี่มากะลองของมะนาวเลย สโลว์จริงๆนะคือ ก็เห็นตามนี้นะคะ ตำหนิก็ไม่ค่อยเยอะ สโลว์นะคะ หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ต่อไปนะคะสกุชี่ที่ตำหนิโหดที่สุด ดู ดู แต่สโลว์นะ
ยังอ่ะ
แป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ เมื่อกี้ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ สกุชชี่ที่น่ากิน
ฮะ
น่ากิน น่ากิน
นอนหักกับแม่
นี่เลยน่ากิน อันนี้ไม่มีของแท้เลยนะ มีอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่ได้เอามาด้วยนะคะ
นอน
คือข้างนอกมันมีแต่ของไม่แท้ แต่ตรงนี้ก็มีเยอะอยู่นะ
นอน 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 นอน
โอ้ย ตำหนินะคะ
โอ้ไม่ได้นอนแต่
โอ้สโลนะคะ
เดี๋ยว
เสร็จ
นอนแต่
ต่อไปนะคะสกุชี่ที่
ลูกนอนแล้วอ่ะ
มีสกุชี่ที่เป็นผลไม้
นอน
โอ้ย ออกยากนะ แปะแล้วนะ แอปเปิลนะคะแอปเปิล
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีแดงสวยมากแอปเปิลนะคะ ก็มีตำหนิอยู่ประมาณนี้
ไป แล้ว ไม่เอาไปอ่ะ เราจะทำงานสอนนี่ เราจะให้สอนนี่
นะคะแอปเปิลสกุชชี่เป็นผลไม้แปะแล้วเก้าค่ะสกุชชี่ที่ใหญ่ที่สุด โอเคเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยจับของมะนาวนะคะ เพราะว่าไม่เคยเอาไปโรงเรียนเลย เดี๋ยวอีกสักสองสามวันจะได้เห็นนะคะ คลิปแกล้งเพื่อน กลิ่นนะคะก็ยังอยู่นะคะ โอเคนะคะสิบค่ะต้องอันดีกว่าเพื่อนเลยนะคะสกุชชี่ที่เป็นบันนะคะ ก็มะนาวมีอยู่อันนึงนะคะ ก็จะเป็นบันหน้ายิ้มนะ นี่นะเป็นบันนะคะ แต่ขาดหักหมดแล้วนะ โอเคนะคะมะนาวก็มีแค่นี้เนาะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่ง นะเออ